สวัสดีครับเพื่อนๆพี่กบมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะเพราะว่าพี่กบสนใจอยากจะทำเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะในสวนทุเรียนเนี่ยก็คือจะหันมาทำเป็นแนวของเกษตรอินทรีย์ทุเรียนอินทรีย์ อ่าตอนนี้พี่กบจะทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีอุปกรณ์ก็คือ ขวดนะฮะขวดประมาณสัก หนึ่งพัน ซีซีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะฮะอยู่ที่เราหาได้นะครับพี่กบก็เตรียมไว้เนี่ยฮะเตรียมไว้หลายขวดอยู่แล้วใส่น้ำน้ำก็คือน้ำบ่อน้ำบ่อเนี่ยในสวนเนี่ยนะ ก็มาใส่ไว้ใส่ไม่ต้องเต็มนะฮะ นะครับเห็นไหม อ่านะครับขวดนี้ก็วางไว้ตรงนี้มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับเตรียมไว้วางในที่แดดร่ำไรอย่างเงี้ยมีแสงบ้างมีอะไรบ้างในร่มเงานะครับในพื้นที่ ก็ก็พี่กบก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะในสวนหลังบ้านนะฮะพี่กบก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยอ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้นอกจากน้ำแล้วที่ต้องเตรียมสำคัญเลยนี่คือ น้ำปลานะครับเพื่อนๆนี่คือน้ำปลานะครับอ่าและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือไข่นะครับไข่หนึ่งฟองนะไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะครับแล้วก็พี่กบเตรียมนี่ก็คือผงชูรสนะครับผงชูรสอ่าโซเดียมเนี่ยตัวนี้เรียกว่า อ่าโซเดียมกลู กลูตาเมตป่ะนะฮะก็เนี่ยคือผงชูรสนั่นแหละนะครับพี่กบ อ่านอาจจะไม่นี่ก็คือเป็นนมนมจืดนะครับ อ่าแต่ตัวหลักสำคัญน่ะต้องมีสองตัวนี้นะครับ กับน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะพี่กบก็จะ เอาไข่เนี่ยนะครับอ่า ตอกไข่เลยครับ นะครับตอกไข่ตรงนี้นะครับ พอตอกไข่เสร็จแล้วนะอันนี้ก็บี้ได้เลยนะฮะนะครับเปลือกเนี่ยนะครับ เปลือกไข่ก็สามารถบี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าโอเคไปกบไว้ต่างหากก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังก็ได้นะครับ อ่าไข่ก็ตีนะครับ อ่า นะครับตีให้แตกอย่างนี้นะฮะ อ่านะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับอืมใส่น้ำปลาก็กะพอประมาณนะเพื่อนครับ อืมฮะ น้ำปลานะครับเหยาะน้ำปลาเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตีให้เข้ากัน อืมนะหอมเลยนะเอาไปเจียวได้ <laughs> แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับ อืมอ่าอ่าก็อาจจะใส่เยอะนะประมาณสักครึ่งช้อนนะครับอ่าแล้วก็ตีเข้าไปนะครับให้ละลาย อืมนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้ อ่าสีของจุลินทรีย์สวยนะฮะเขาบอกว่าให้ใส่นมนะครับนมจืดไปหน่อยนะครับอ่า ก็ประมาณสักช้อนหนึ่งนะครับ เนี่ยตีให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วไงต่อครับ เสร็จแล้ว อ่าพี่กบก็เปิดนี่เลยนะครับเพื่อนๆอ่าฝาขวดน้ำนี่นะครับ เดี๋ยวกบดูก่อนว่ากบจะจะหยอดยังไงนะครับ ไม่มีไม่มีกลวยนะครับกบตักใส่เลย นี่ตักใส่เลยนะครับหนึ่งช้อนนะครับ อืม เดี๋ยวได้ผลประการใดนะฮะวันนี้ทำแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณทิ้งไว้ประมาณสักสองวันนะฮะก็มาเปิดฝานะฮะเปิดฝาคลายฝาออกนะแล้วก็ปิดฝาไปนะฮะทำแบบนี้นะครับ ทุกๆสองวันนะฮะเปิดฝาไว้นะครับมาเปิดฝา ขวดนะครับ อ่าก็จนมันก็จะมีค่อยๆมีสีชมพูขึ้นมานะครับนะ เราก็ทุกๆสองวันเราก็มาคลายฝาฝาขวดไว้นะครับเพื่อน เดี๋ยวผมใส่เฉพาะขวดใหญ่ๆนะครับ ใส่จนหมดนี้เลย นะครับนี่ นี่นะครับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวมัน ได้เกิดจุลินทรีย์พร้อมใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่กบจะทำคลิปนะฮะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้บอกวิธีการนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะเพื่อนครับก็ใครที่นะครับอยากจะทำก็ลองเอาไปทำดูนะฮะแนวแนวแบบนี้นะทุกๆสองวันเราก็มาคลายฝาขวดนะครับมาเปิดฝานะครับเพื่อให้อากาศ มีการถ่ายเทอากาศเข้าไปนะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะเป็นลักษณะตรงนี้แดดล่ำไรนะครับพี่กบก็จะมีการเพาะต้นไม้อะไรต่างๆพี่กบก็อยู่ตรงนี้หลังบ้านนะฮะเป็นสวนหลังบ้าน อ่าก็เป็นแนวทางที่พี่กบเรากำลังสนใจนะการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ อ่าก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับหรือใครจะเอาแนวนี้ไปลองทำดูก่อนก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวทำ อ่าเอามาใช้กันนะได้ผลยังไงแล้วเสร็จแล้วพอได้ผลแล้วนะครับเราเอาไปใช้ กับปุ๋ยของเรายังไงนะใส่พืชยังไงดูแลต้นไม้ในสวนเรายังไงก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ